สวัสดีครับ หลังจากได้เปรียบเทียบตัว XM5 หรือ XM5 กับ ZV-E10 Mark II นะครับ แล้วก็ตัว XS20 ด้วย วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองเปรียบเทียบกับตัวเขาเอง หมายถึงรุ่นในตระกูลเดียวกันนะ ก็คือตัว XM1 หรือ XM1 นะครับ จริงๆ น่าจะมีหลายคนตั้งคำถามว่า XM2 XM3 XM4 หายไปไหนนะครับ ก็หายไป 3 ตัวเลยนะ ถ้าคิดเอาง่ายๆก็คืออาจจะไม่มีแล้ว อาจจะไม่ทำแล้ว เพราะว่าอะไรวะเพราะว่าตัว XM1 หรือ XM1 เนี่ยเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2013 ครับ ตอนนี้ปี 2024 ก็ประมาณ 11 ปีที่แล้ว อาจจะไม่ถึง 11 เต็มนะครับ แต่ก็นั่นแหละ นับง่ายๆคือ 11 ปี ก็เท่ากับว่า 3 ตัวเนี่ยที่หายไปเนี่ย2ก็ไม่ขาย 3 ก็ไม่ขาย 4 ก็ไม่ขาย มาขายที่ 5 แล้วกัน ซึ่งถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนเทคโนโลยีมันข้ามรุ่น 2 3 4 มาแล้วอะณวันนี้นะฟูจิอาจจะมองว่าควรจะเป็นเทคโนโลยีของ 5 แล้ว เพราะอย่างตัว processor เองนะครับก็เป็น processor 5 แล้ว หรือแม้กระทั่งตัวเซนเซอร์ที่ใช้นะครับตัว XM1 เนี่ยเป็นรุ่นแรกเลยนะ X-Trans CMOS เนี่ยเป็นรุ่นที่ 1 เลย ตอนนี้คือเป็นรุ่นที่ 4 แล้วนะครับ รวมถึงในเรื่องของ resolution ด้วยนะครับ ตัว XM1 เนี่ยเปิดตัวที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติที่อยู่ในเลเวลที่สูง คือไม่ได้น้อยหน้าใคร เพราะว่าเมื่อ 10 ปีที่แล้วพี่ว่า resolution ที่ 16 ล้านนี่ก็ถือว่าเป็นปกติ ถ้าน้อยกว่านี้จะน่าคิดนะครับ ซึ่งตัว XM5 นะครับก็เพิ่มความละเอียดเป็น 26 ล้านพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าไม่น้อยเหมือนกัน แล้วก็ถือว่าไม่เยอะ ถือว่าพอดีแหละ ง่ายๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมคือในเรื่องของราคา ถ้าสังเกตดีๆ ราคานะครับตัว XM1 เนี่ยหรือ XM1 เนี่ยเปิดตัวพร้อมเลนส์ 16-50 นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 24,700 นะครับซึ่งตัว XM5 เนี่ยหรือ XM5 เนี่ยเปิดตัวพร้อมกับเลนส์ 15-45 นะครับราคา 33,990 บาท ราคาเพิ่มขึ้นถือว่าไม่เยอะนะครับถ้าเทียบง่ายๆกับตัว ZV-E10 ของ Sony ZV-E10 กับ ZV-E10 Mark II เนี่ยราคาแบบก้าวกระโดดเลยนะครับถ้าสังเกตดีๆ ราคาของ Sony นี่ค่อนข้างกระโดดมากๆ แต่พี่รู้สึกว่าราคาของ Fuji เนี่ยค่อนข้างสมเหตุสมผล ถึงแม้ว่าบางตัวจะแพง เขาก็แพงด้วยตัวของเขาเอง คือถ้าเป็นตระกูลเดียวกันเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆของ Fuji เนี่ยจะไม่ค่อยโดดสักเท่าไหร่ในเรื่องของราคานะครับ ซึ่งตัวแปรหลักๆก็ขึ้นอยู่กับสเปคของกล้องที่ออกมาด้วยนะครับ ซึ่งสเปคที่เปลี่ยนไปสเปคที่เพิ่มขึ้นจากตัว XM1 มาเป็น XM5 เนี่ยพี่รู้สึกว่ามันค่อนข้างเยอะ แต่ราคาที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่เยอะ อย่างแรกที่เห็นก็คือในเรื่องของ resolution ที่พูดไป แล้วก็อย่างที่2นะครับในเรื่องของค่า ISO เนี่ยอันเดิมเนี่ยกล้าพูดเลยว่าเป็นเทคโนโลยีที่เก่านะครับค่า ISO ต่ำสุดอยู่ที่ 200 นะครับแล้วก็สูงสุดได้ที่ ISO 6004 แค่นี้ครับจบ แต่ตัว XM5 เนี่ย ISO ต่ำสุดนะครับที่ 160 แล้วก็สูงสุดที่ 12,800 นะครับแล้วก็ X10 แล้วก็ขยายได้ด้วยนะครับเป็น 80 ถึง 50,000 11,200 ก็เอาง่ายๆเทคโนโลยีมันดีขึ้นนะครับ ถ้าในยุคของ XM1 แล้วตั้งค่า ISO สูงขนาดนี้นะครับ ขนาดในปัจจุบันเนี่ยพี่ว่าเรื่อง noise นี่คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ น่าจะลำบาก แล้วก็ถัดมาที่เห็นได้ชัดที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของจอนะครับ จอนี่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับ จากเดิมเนี่ยเป็นจอ tilting ขนาด 3 นิ้ว แล้วก็ความละเอียดอยู่ที่ 920,000 dot แล้วก็ไม่ได้เป็นแบบ touch screen ด้วย ก็เป็นแค่จอแสดงผลธรรมดาที่ tilting ได้ แล้วก็ความละเอียดก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ซึ่งตัว XM5 เนี่ยจอมีความละเอียดเพิ่มขึ้นนะเป็น 1.04 ล้าน แล้วก็เป็นจอแบบ touch screen แล้วก็เป็น fully articulate ที่ปัจจุบันเนี้ยพี่ว่าหลายแบรนด์ แล้วก็กล้องหลายตัวก็หันมาใช้จอแบบนี้กันแล้วนะที่สามารถหันมาเซลฟี่ตัวเองได้ เพราะว่ากล้องทุกวันนี้ก็จะเป็นแบบไฮบริดที่ถ้าพูดง่ายๆ พี่ว่าเน้นในเรื่องของงานวิดีโอมากกว่าภาพนิ่งด้วยซ้ำนะหลายคนอาจจะถามว่าใช้ถ่ายภาพนิ่งดีไหมได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าสเปคของวิดีโอเนี่ยค่อนข้างแบบจัดเต็มมากๆนะครับ อย่างตัวเดิม XM1 หรือ XM1 เนี่ยวิดีโอเนี่ยถ่ายได้แค่ Full HD นะครับที่ 30p ด้วย คือ basic พื้นฐานมากๆนะครับแต่ตัว XM5 เนี่ยวิดีโอสูงสุดได้ถึง 6.2K นะเป็น Open Gate 422 10 บิตนะครับมี F-Log นะครับเป็นไฟล์ Log Gamma ซึ่ง XM1 เนี่ยคือไม่มีอะไรเลย คือพื้นฐานเป็นกล้องพื้นฐานจริงๆ ที่แบบสามารถบันทึกภาพนิ่ง บันทึกวิดีโอ พูดง่ายๆแค่นี้นะครับ คือแทบจะไม่มีลูกเล่นอะไรเลย รวมถึง Vlog Mode อะไรเงี้ย ซึ่งของ Fuji ก็เพิ่งมีนะครับ ก็เริ่มต้นจากตัว XS20 นะครับที่เข้ามาตีตลาดว่าสำหรับ Content Creator นะครับที่เพิ่มที่เน้นในเรื่องของงานวิดีโอมากขึ้นนะครับมี Product Priority นะครับที่แบบโชว์สินค้าขึ้นมาแล้วก็โฟกัสที่สินค้าอะไรเงี้ย มี defocus ที่ทำให้ฉากหลังเบลออะไรเงี้ย แล้วก็นอกจากนั้นก็คือในเรื่องของระบบโฟกัสนะจำนวนจุดโฟกัสเนี่ยก็ชัดเจนมาก ตัวเดิมนะ XM1 หรือ XM1 เนี่ยมีแค่ 49 จุด แค่นั้นก็ระบบ tracking นี้ยังไม่มี มีแค่แบบ face detection คือแค่จับใบหน้าแค่นั้นเอง แต่ไม่สามารถ tracking ได้นะ เป็นแค่ detection นะครับส่วนของ XM5 เนี่ยก็มาครบครับ มี eye tracking ทั้งคนทั้งสัตว์ ทั้งแมลงนะครับ tracking รถด้วย ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่กล้องตัวไหนไม่มีนะวันนี้ก็น่าพิจารณานะครับ ถือว่าเป็นการเพิ่มอะไรเข้ามาเยอะมาก พี่ว่าน่าจะได้คำตอบว่า XM2 XM3 XM4 หายไปไหนนะครับ ตรงนี้เห็นว่าคือมันก้าวกระโดดแบบมากๆอ่ะ2 3 4เนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงแล้วนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของระบบเชื่อมต่อนะครับ สามารถเชื่อมต่อเป็นเว็บแคมได้นะครับ มีช่องเสียบไมค์ มีช่องเสียบหูฟังนะครับ มี Wi-Fi มีบลูทูธนะครับ ซึ่งของ XM1 เนี่ยหรือ XM1 เนี่ยไม่มีบลูทูธนะครับ มีแค่ Wi-Fi อย่างเดียว ต่อไมค์ต่อหูฟังไม่ได้ แต่มีแฟลชในตัวนะครับ ตัว XM5 เนี่ยไม่มีแล้ว ก็จะเหมือนของ Sony ZV-E10 ที่แฟลชในตัวเนี่ยไม่มีแล้ว เพราะว่าน่าจะลดความสำคัญในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งลงไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าคิดก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วพี่ก็พูดว่าแบตเตอรี่น่าจะมีการพัฒนามากกว่านี้นะ เพราะว่าต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนของ XM5 เนี่ยสามารถถ่ายภาพได้น้อยกว่าตัว XM1 ด้วย ต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนของ XM5 เนี่ยสามารถถ่ายได้แค่ 330 ภาพ แต่ของ XM1 เนี่ยต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนเนี่ยถ่ายได้มากกว่านิดนึง 350 ภาพ แต่ถ้านับณวันนั้นนะครับ 11 ปีที่แล้วก็ถือว่าทำได้ดี ตรงนี้น่าจะพิจารณานิดหนึ่งในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ก็มีส่วนสำคัญ โดยเฉพาะการถ่ายวิดีโอ แล้วก็โดยเฉพาะวิดีโอที่แบบ resolution สูงๆ 6.2K 4K อะไรเงี้ย ยิ่งใช้พลังงานเยอะนะครับ ยิ่งทำให้หมดเร็วยิ่งขึ้น ก็ถือว่าตัว Fuji XM5 หรือ XM5 เนี่ยก็ถือว่าเป็นการพัฒนาของตระกูล XM พี่เรียกว่าตระกูล XM แล้วกัน ที่ก้าวข้ามแบบก้าวกระโดดจาก 2 3 4 มาเป็น 5 เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจ โดยเฉพาะ 2 สิ่งที่ให้มานะครับในเรื่องของเทคโนโลยีที่ทันสมัยคือไม่ได้กักอะไรมาก สเปคบางอย่างก็เทียบเท่าหลาย ๆ ตัวของฟูจิที่เป็นกล้องรุ่นใหม่นะครับอาจจะมีแค่บางอย่างที่ตัดทอนลงไป เพื่อให้ได้ราคาที่ไม่สูงเกินไป แล้วก็เนี่ยอย่างที่ 2 คือในเรื่องของราคาเนี่ยพี่รู้สึกว่าราคาน่าโดนมาก เมื่อเทียบกับสเปคที่ได้ เมื่อเทียบกับสเปคที่ให้นะครับยิ่งเทียบกับตัว XM1 XM1 ตัวแรกเนี่ยราคาเปิดตัวต่างกันแค่ 9,000 ทั้งที่ระยะเวลานะครับห่างกันตั้ง 11 ปี และก็เทคโนโลยีที่พูดถึงนะครับสเปคที่พูดถึงเมื่อกี้ก็ห่างกันค่อนข้างมาก แต่ราคาต่างกันแค่นิดเดียวเอง เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นนะครับแค่เป็น Mark 1 กับ Mark 2 เนี่ยก็โอ้โหราคานี่กระโดดมาก พี่ว่าถ้าใครที่เป็นแฟนฟูจิอยู่แล้วนะครับ ถ้ามี XM1 หรือ XM1 อยู่แล้วอะไรเงี้ย หรือตัวอื่นๆที่เป็นอยู่ใน entry level หรือระดับเริ่มต้นนะ พี่ว่าน่าจะถึงเวลาที่จะอัปเกรดจากกล้องเดิมที่เรามีอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่าเอาง่ายๆ พี่ประทับใจในเรื่องของราคาแล้วก็สเปคเทคโนโลยีที่ให้มานะครับ แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของฟิล์ม simulation นะครับ ซึ่งตอนที่พี่ใช้ XT100 นะครับ ก็เนี่ยแหละความคลาสสิกของรูปร่างหน้าตานะครับ แล้วก็ความคลาสสิกของฟิล์ม simulation นี่แหละที่ได้ใจใครๆที่เป็นแฟนฟูจิก็น่าจะชื่นชอบตรงนี้นะครับ คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามแล้วก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ